กับบรรยากาศหน้าหนาวเนาะ จอผักกาดนี่มันตึงเปิ้งกันดู ผักกาดดอกเจ้า หรือว่าผักกาดจ้อนอันนี้นะแน่ นี่เจ้าใส่ถั่วเน่ามาให้หน่อยเจ้า นี่เจ้าผักกาดมันจะต้องมีรสส้มๆเนาะ เติมส้มให้หน่อยวะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูจะพาเข้าครัวกับแม่แก้วแหมละเจ้า นี่ หั่นเขียวๆดอกๆอีนะ จอผักกาดแหมละเจ้า หน้าหนาวอีผักกาดดอกอีมันออกนักมันงามเนาะเจ้า เปิ้นก็จะจอมาเจ้านี่นะ จอใส่ถั่วเน่าเจ้าแล้วก็กินกับจิ้นปิ้งว่ะ แน่ นี่เจ้าจอผักกาดบ้านๆเมืองเหนือเนาะ นี่เจ้าผักกาดจอ อันนี้นะเจ้าผักกาดนี่นะ ต้มก็ลำใส่หมูกระทะก็ลำเนอนี่นะ ถ้าไผ่เจือลองกินพอเตอร์ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เจ้าอีแม่เปิ้นตั้งน้ำไว้ละ เสร็จแล้วก็ใส่ขนอก้อนลงไปก้อนหนึ่งเจ้า ใส่หอมขาวตุ๊บลงมาเจ้า นี่เจ้าแล้วจะมีน้ำห้าเนาะ ใส่น้ำห้าลงมาเจ้านี่ น้ำห้าเมืองเมืองหอมหอม ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าใส่ถั่วเน่ามาให้หน่อยเจ้า ถั่วเน่าแอปวะนี่นะ ใส่ให้หน้ามันนัวมันล้ำเจ้านี่ จอผักกาดใส่ถั่วเน่าแอปเนาะ นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละใส่หมูลงมานี่ หลังจากเราใส่เครื่องใส่หยังแล้วนะเจ้าหม้อแกงเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงมาเนี่ย เดี๋ยวละไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปเอาผักก่อนเจ้านี่ปิดฝาไว้ก่อนรอหมูสุก นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละหมูสุกละใส่ผักลงมาเลยเจ้านี่ ผักกาดดอกเจ้าหรือว่าผักกาดจ้อนอันนี้นะแน่ หนูเหมาะ อุ้ย ผักกาดใหม่ๆสดๆลูกกาดมาเจ้า <laughs> หวานแน่นอนนี่ ส่วนมากตามบ้านนี่มันจะเป็นผักกาดธรรมชาติเนาะเปิ้นจะปลูกแบบปลูกตามตรงตามนาอีเจ้า
ดูผม
เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเจ้ารอผักสุกก่อน นี่เจ้าจอผักกาดเฮาสุกละใส่ส้มมะขามลงมาเจ้านี่ส้มมะขามก็คือน้ำมะขามเปียกนี่เนาะ ใส่ลงมาเจ้าดอก ต้องรอให้ผักกาดมันเปื่อยให้ผักกาดมันสุกก่อนนะเจ้าถึงจะใส่เนาะมันผักกาดมันจะแข็งมันจะบ่นุ่มเจ้านี่เราก็จะปรุงเครื่องละแน่ เติมแป้งหวานลงไปเจ้านี่นะ ใส่แป้งหวานลงไปละ นี่เจ้าเสร็จแล้วก็คนคนคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมห่อให้กำเนาะว่า วันนี้จอหมูใส่ผักกาดเจ้า <laughs> หมู
หมูนักยา
หมูหมูนักเลยพัก <laughs> ชิมดูก่อน อืม จับก่อน
ยาพันนี้
อืมพอละวะนี่เหมาะแล้วเจ้า
ไปส้มน้อยเนาะ
เจ้าผักกาดมันจะต้องมีรสส้มๆเนาะ เติมส้มให้น้อยวะ
พันน้อย
ไผมักส้มก็ใส่ส้มเนอนี่นะ จับละ เรียบร้อยแล้วเจ้าดู จอผักกาดใส่หมูใส่ถั่วเน่าแผ่นลำๆแน่ นี่เจ้าเรียบร้อยละ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลย พร้อมกิ๋นแล้วเจ้า เมื่อเจ๊านี่นะ กับบรรยากาศหน้าหนาวเนาะ จอผักกาดนี่มันตึงเปิ้งกั๋นดู ควันกุนๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้าดู เหมาะเน่อนี่นะ อร่อย นี่เจ้า ควันกุนๆ ฮ้อนๆ เลยดู หอมสอดๆ เลยเจ้า จอผักกาดเมื่อเจ๊านี่นะดู หอมหอม หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาด วันนี้น้ำนัวขนาดนะเจ้า วันนี้ใส่ถั่วเน่าไปตวยเนาะ ถั่วเน่าแอ๊บลำๆ เจ้า มันจะเพิ่มความนัวหื้อน้ำนะ แล้วก็ลำ นี่ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาด มากิ๋นข้าวเจ๊าตวยกั๋นเจ้า